น้ำมันเครื่องนี่คือยังใสแจ๋วนะครับ ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอีก หกเจ็ดพัน กิโลเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับแมกนัมจัดเต็มรถโปรรถบ้านนะครับ รถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับ พบกับผมนะครับ วันนี้ผมจะมีรถเจ้า Sedan นะครับ คันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะฮะ เป็นอะไรเอ่ย คันนี้เป็นเจ้า Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัวสิบประตูตัวท็อปสุดนะครับ อ่า ท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ วันนี้ผมการันตีว่าคันนี้ไมล์น้อย สภาพดีแน่นอนครับผมเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบแปด นะครับ จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า แล้วก็จะมีไฟ Daylight นะครับ อยู่รอบๆนี้นะครับ Minor Change ดูง่ายๆครับผม จะมีไฟเป็น Daylight เนาะ ไฟตะหมอดวงเล็กนะครับผม ไฟก็อยู่ด้านใต้นะครับ นี่ บางคนบอกว่า เอ้ย พี่ครับ ตัวท็อปดูยังไง ถ้าเป็นตัว Minor Change ดูง่ายมากครับ นี่ครับ กระจังหน้าเขา มันจะเป็นเลนส์แก้วนะครับ เป็น Mazda Sensing อ่า ผมไม่แบบนี้เนาะ นี่เป็นไงฮะ ใครที่เคยดูเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ผมรีวิวไว้จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับว่าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด ตัวนี้จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับกะระยะด้านหน้านะครับ ระยะเบรกอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะฮะ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ เป็นกระจังหน้าตัวใหม่ของเจ้า Mazda สาม สวยๆเลยครับผมคันนี้ โคมไฟถือว่าอยู่ในสภาพดีมากนะครับ รถคันนี้นะครับ ใช้งานน้อยครับ ใช้งานน้อยมาก แล้วก็เจ้าของดูแลดีนะครับผม คันนี้สเปคยางนะครับ เป็น สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นยางใหม่มากๆนะครับ เรามาดูจากสะพานยางต่างๆได้นะครับ ว่าอยู่ในสภาพดีมากนะครับ ล้อแม็กนะครับ ตัว Minor Change เนาะ จะเป็นล้อแม็กปัดเงา สีออกเทาๆเงินๆนะครับ ก็จะมีเป็นดิสเบรกหน้านะครับผม กระจกข้างนะครับผม จะเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นี่ ใครอยู่ด้านข้างนี่เห็นแน่นอนครับ สว่างแน่นอนครับ ไฟเป็น แอล อี ดี เปิดมาด้านในนะครับ นี่อย่างแรกเลยผม ชอบกลิ่นที่เวลาเปิดรถใหม่ๆนะครับ กลิ่นมันจะตีขึ้นมาว่ากลิ่นเบาะ กลิ่นสภาพรถภายในมันเป็นยังไงนะฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีหมด แผงข้างประตูจะเป็นหนังหมดเลยนะครับผมอ่านี่ครับเป็นหนังหมดเลยนะครับไม่มีแตกลายงานนะครับนี่ หนังตัดกับพลาสติกนะครับสีเทาสีเงินนี่นะครับ นี่มือจับประตูต่างๆนะมือเปิดของเขานะครับอยู่สภาพดีนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับหนังของเขานะครับเป็นด้ายสีขาวนะครับ อ่าสวยสวยสวยแผงข้างประตูแล้วก็จะมีซับลำโพง เขานะครับมาดูโครงสร้างกันเลยครับผมมารูปได้เลยครับประตูหน้าซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับโครงสร้างสวยร้อยเปอร์เซ็นต์รถไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับเรารับประกันนี่คือเบาะเดิมโรงงานเขานะครับจะมีรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีขาดนะครับอ่าไม่ได้เปลี่ยนหนังใหม่นะครับนี่คือสภาพเดิมๆของเขาเลยนะครับผมประตูหลังซ้ายนะครับอยู่สภาพเดิมนะครับนี่เห็นไหมครับว่าน็อต ไม่มีขยับนะฮะเปิดมาดูเลยปุ๊บข้างหน้าเป็นหนังเนาะข้างหลังเป็นพลาสติกนะครับผมตัดกับหนัง นะครับ หนังสีดำ นี่นะครับสวยสภาพสวยสภาพดีครับ อ่าติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับฟิล์มเอ็กซ์ต้าโคนะครับผมอ่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับตัวนี้ มาดูโครงสร้างกันเถอะ นี่ เป็นไงครับ ร้านของผมนะครับก็จะเปิดโครงสร้างให้ดูทุกคันนะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเรารับประกันโครงสร้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เราเปิดให้ดูทุกจุดเลยครับว่าใครที่ดูคลิปจบนะโหจะบอกเลยว่า ร้านเรานี่แทบจะเปิดทุกซอกทุกมุมจริงๆจริงๆก็อยากให้เปิดทุกซอกทุกมุมให้ดูเหมือนทุกคันนะครับผู้ขายก็จะได้ขายอย่างสบายใจผู้บริโภคก็จะได้ซื้อรถไปแล้วก็สบายใจเหมือนกันนะครับนี่อันนี้คือสโลแกนของเรานะครับอยากให้สบายใจทั้งคู่ อ่ามาดูเบาะด้านหลังกันบ้างกันนะครับ มีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเบาะก็ไม่ได้ยับมากนะครับหรือว่าเบาะมีการฉีกขาดนะครับไม่มีเลยนะครับ ยางหลังนะครับอ่าล้อแม็กก็จะเป็นเหมือนกันนะครับจะเป็นล้อแม็กปัดเงาสีเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับผมคันนี้ยางหลังนะครับสเปคเดียวกันนะครับสองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางหลังเนี้ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นยางใหม่เหมือนกัน นะครับผม อ่ามาดูด้านหลังกันบ้างครับ Sedan ของรถ Mazda สามนะครับ เขาว่ากันว่าเป็นรถ Sedan ที่มีพื้นที่จุของได้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าจริงไม่จริงนะฮะ เนี่ยเปิดมาถึงปุ๊บนี่ดูโครงสร้างกันก่อนเลยเห็นไหมครับว่าโครงสร้างด้านหลังเดิมนะครับอ่าตะเข็บเดิมมีที่ไหนเปิดให้ดูได้แบบนี้ไหมครับ ไม่มีครับผมเรามั่นใจรถของเรานะครับเราก็เปิดให้ดูได้หมดนะครับฝั่งซ้ายกันนะครับเอามาดูฝั่งขวา เห็นไหมครับว่าน็อตมันเป็นน็อตเดิม น็อตไม่มีขยับครับผมอ่าแล้วก็มาดูฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เดิมทั้งคัน ที่ผมบอกเมื่อกี้นะว่ามันกว้างคือมันกว้างมันวางสัมภาระได้เยอะมากเลยครับนี่ผมจะให้ดู นี่โหถาดของเขานะใหญ่ไหมดูดิ ครึ่งตัวแล้วอะที่วางของเขาเนี่ย อ่ะมาดูนี่ ยังอะไรนะยังอะไรมีนะครับผมอ่า แล้วก็มาดูพวก ตามขอบต่างๆถ้าเกิดว่ารถน้ำท่วมดูยังไงรถมีชนหลังดูยังไงเห็นไหมครับตะเข็บซีลกาวของเขาอะครับ ตะเข็บเดิมนะครับไม่มีการทำขึ้นมาใหม่นะ เนี่ยใช่ไหมว่าขึ้นไปนอนได้นะแต่ผมไม่ขึ้นไปนะผมก็พูดเฉยๆเอาไปเทสกันได้นะครับผม เมื่อกี้บอกว่าเอ้ยเปิดมาไม่แม่แรงแม่แรงอยู่ไหนแม่แรงอยู่นี่นะครับผม อยู่ด้านข้างนะใครเปิดมาโหน้องรถน้องไม่มีเหรอนี่ อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมอยู่ด้านข้างนะฮะ บางคนนี่ไม่เจอโวยวายแล้วฮะใจเย็นๆนะครับผมรถมันมีของเขารถมันมีที่เก็บของเขานะครับผมอ่าเป็นไงครับนี่ด้านหลังนะฮะ Mazda เขาก็จะมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับด้านหลังในหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแล้วก็พร้อมกับกล้องหลัง ของเขาในตัวนะไม่ได้ติดเพิ่มนะเป็นของเขาจากโรงงานอ่ามาดูยางหลังด้านขวานะครับสเปคเดียวกันครับสองห้าห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับยางยังดีมากนะครับอ่าสภาพสวยเลยนะครับล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับอันนี้ผมแจ้งเลยเนาะมีริ้วรอยบ้างแต่ก็ ไม่ได้เป็นรอยเยอะจนน่าเกลียดนะครับอ่า ตามการใช้งานเนาะนี่ เปิดมาดูด้านในนี่เปิดมาถึงปุ๊บ โครงสร้างของคันนี้นะครับเม็ดเดิมทุกจุดนะครับไม่มีทำขึ้นมาใหม่นะฮะเบาะอยู่ในสภาพดีนะครับภายในแผงข้างประตู ด้านหลังเป็นพลาสติก นี่พลาสติก ตัดกับหนังครับผม อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะ อ่าเปิดมาถึงปุ๊บ Mazda ดูว่ารถ เลขเพจอยู่ไหนตรงนี้ครับผมเปิด มาดูตรงนี้นี่เห็นไหมครับว่า เลขเพจเขา ไม่มีการถอดหรือว่ามีการเปลี่ยนใหม่นะครับ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับใครที่ยังกังวลใจว่าโอ๊ยคันนี้ประวัติศูนย์ไหมอะพี่เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ เลขไมล์ตรงไหมเช็คได้เลยครับผมอ่าเรา คุณสามารถเอาเลขตัวถังนี้ไปเช็คได้เลย โครงสร้างต่างๆนะครับประตูหลังก็คือเดิมนะเมื่อกี้ให้ดูตะเข็บเนาะมาดูหัวน็อตบ้าง นี่เดิมหมดเลย สติกเกอร์เรื่องของลมยางบอกไว้หมดแล้วนะครับ อ่ามาดูเรื่องของประตูฝั่งคนขับกันบ้างเปิดมาเป็นยังไง นี่ครับผมเอานิ้วลูบไปได้เลยครับ เห็นไหมครับว่า โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้เรื่องของประตูฝั่งประตูฝั่งคนขับนะเดี๋ยวต่อไปก็จะพาไปดู อะไรบ้างนี่ ฝั่งคนขับนะครับก็จะมีจอยสติ๊กนะครับปรับกระจกปรับกระจกหูช้างนะครับ นี่ล็อกปลดล็อกล็อกกระจก กระจกออโต้เฉพาะคนฝั่งคนขับนะให้ดูเม็ดอัพมาแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของห้องเครื่องกันบ้างนะครับเปิดมาถึงนะครับอย่างแรกเลยนะครับดูห้องเครื่องสภาพห้องเครื่องต่างๆนะครับ เบ้าโช้คนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะรถไม่มีการชนเข้ามานะครับแล้วก็พวกซอกข้างในก็เดิมหมดนะครับ อ่ารถไม่รถไม่มีชนมานะ ดูเสร็จปุ๊บนี่มาดูโครงสร้างตรงนี้ นี่น็อตแก้มน็อตแก้มเดิมนะ ครับผม เรา ง่ายไปดูทีละข้างเลยเอามาดูฝั่งนี้ เดิมนะครับนี่ข้างในก็เดิม อ่ารถสวยครับผม คันนี้ฝากระโปรงเดิมของเจ้า Mazda นะครับนี่ Mazda ของเขาจะมีตามอกตรงนี้ก็ นี่ดูง่ายๆ ตรงนี้ ดูเรื่องของน้ำมันเครื่องหน่อยสิ ยังใสแจ๋วนะครับน้ำมันเครื่องนี่คือ ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอีก หกเจ็ด พันกิโลเลยครับกระปุกหม้อน้ำของ Mazda นะครับ น้ำยา coolant เขาจะเป็น long life นะครับจะเป็นแบบว่าตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้าเกิดเติมของเขาเนี่ยสามารถแบบว่าถ้าเรา เราหมั่นเช็คว่าแค่ไม่พร่องนะครับไม่ต้องไปเติมน้ำมันตลอดนะฮะเราแค่เช็คว่ามันไม่พร่องลงไปก็พอแล้วนะครับ อ่าเขาเคลมว่ามันเป็น long life นะครับ นี่ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับเดิมๆเลยนะครับพวกตามพวกพวกตามเครื่องยนต์นะครับพวกตามอ่าเนี่ยครับตามห้องตามพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับว่ารถไม่มีการแกะเครื่องยนต์นะ ไม่มีการบอกว่ารถเปลี่ยนเครื่องนะครับเครื่องเดิมนะครับพวกกรองอากาศสภาพดีนะครับแบตเพิ่งเปลี่ยนมาตอนต้นปีนะนะครับยังใช้ได้อีกหนึ่งประมาณหนึ่งปีแบต Panasonic นะครับแบตดีครับแบตใหญ่ เดี๋ยวไปดูออปชันด้านในครับว่าคันนี้เป็น SP ออปชันมันค่อนข้างเยอะนะฮะครับผมอ่าเดี๋ยวอย่างหนึ่งคือ บางคนถามว่าพี่ครับ อันเนี้ยมันคืออะไร อ่างงไหมครับบางคนอาจจะมันคืออะไรอ่ะกล้องหน้าหรือเปล่าไม่ใช่กล้องหน้านะครับมันเป็นตัว Radar Sensing นะครับมันเอาไว้ อ่าเอาไว้จับเรื่องของ อ่าไอตัว cruise control ด้านหน้านะครับมันจะมีเรดาร์ที่ที่ที่มันจะ ทำงานร่วมกับเจ้าตัวนี้นะฮะ อ่าเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเนี่ยคือตัวท็อป SP จะมีตัวนี้นะฮะโอเค เจ้า Mazda เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาได้เข้ามานั่งอะครับ เรื่องของสรีระของการนั่งคือผมเป็นคนตัวใหญ่ไง สรีระการนั่งต่างๆเนี่ยเบาะมันจะไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบอึดอัด แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองคือมันเป็นรถออกแนวสปอร์ตเนาะมันเป็น Sedan สปอร์ตอะครับ วิสัยทัศน์การมองเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เรื่องของแบบว่า คือเรา feel สัมผัสอะคือเราชอบเราชอบ feel สัมผัสประมาณนี้เรื่องของหนังพวงมาลัย ด้วยที่คอนโซลมันเป็นหนังอะมันไม่ใช่พลาสติกอะครับ ผมว่ามันก็ให้ดูความ เรียบง่ายหรูหรานะครับไงพวกนี้ถ้าเกิดว่ารถมันตากแดดจัดๆหรือว่าไม่ดูแลดีๆนะแตก แตกหมดแต่คันนี้ สภาพดีมากคันนี้มันเป็น SP นะครับ SP อีกอย่างหนึ่งคือที่มันดูง่ายๆก็คือว่า จะมี blind spot ที่กระจกข้าง blind spot จะมีสองข้างเลยนะก็คือตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับแอร์แบ็กทั้งหมดสี่จุดนะครับแอร์แบ็กก็จะเป็นตัว ฝั่งคนนั่ง นะครับแล้วก็ตรงเสาพวงมาลัยคนขับ แอร์แบ็กแล้วก็ฝั่งคนขับเหมือนกันนะครับแอร์แบ็กทั้งหมดสี่ตัว นี่ครับตัวท็อป ตัวนี้ปีสิบแปดเนาะเป็น minor change แต่ว่ายังไม่ใช่เบาะไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับก็จะมี paddle shift นะครับอยู่สองข้างนะครับ นี่ paddle shift ครับผม ใครอยากทำเล่นเป็นเกียร์สปอร์ตนะฮะตอบโจทย์กับวัยรุ่นแน่นอน ขับสนุกครับ Mazda เครื่อง สองพัน SP นี่คือขับสนุกมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะเพราะว่าเขาใช้เป็นตัวเทคโนโลยี Skyactiv นะครับประหยัดน้ำมันด้วยเหมือนกันแล้วก็ใครอยากใครอยากพบทำเป็นพวกสปอร์ตสายซิ่งก็ขับดีเหมือนกันนะอัตราเร่งดีมากนะครับผมเพราะเครื่องยนต์มันค่อนข้างใหญ่ อ่า พวงมาลัยฝั่งซ้ายนี่นะครับก็จะเป็นเครื่องของสื่อ Entertainment นะครับปรับเสียงลดเสียงนะครับสามารถต่อ FM เอ เอ็ม Bluetooth ได้นะครับสามารถต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี ต่อตรงไหนเปิดตรงนี้ อ้าว งงเลยฮะเปิดไม่เจอนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เอง ยู เอส บี สองจุดนะครับแล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ อีกสองจุดนะครับนี่เห็นไหมฮะ เออแล้วก็ ที่ชาร์จที่ชาร์จที่ชาร์จเขาเรียกว่า อ่าที่จุดบุหรี่นะครับอีกจุดหนึ่ง นะครับผมนี่ก็มีครบครัน เป็นรถที่ออปชั่นครบและอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าคือคันนี้มันภายในมันเป็นสีดำเนาะแล้วก็คอนโซลพวกนั้นมันเป็นหนังสีน้ำตาลนะ หนังสีน้ำตาลมันจะพรีเมียมกว่า ฝั่งขวานี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว cruise control นะครับก็จะมีแบบปรับโหมดปุ๊บเซตระยะให้มันแบบเบรกอัตโนมัติได้นะสี่ระดับเหมือนกันนะครับใครเคยดูเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับนี่คือตัวเดียวกันเลยนะครับจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับตั้งระยะการเบรกว่าออโต้ข้างหน้าเบรกถึงเท่าไหร่ข้างหน้าเบรกมาระยะไหนปุ๊บข้างหลังจะเบรกตามนะครับอ่า นี่ก็เซตทุกอย่าง ใช้งานได้ปกตินะครับอยู่ในสภาพดีมากอ้อลืมบอกคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆทายว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ดีกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไมล์ห้าหมื่นสองครับ ไม่น้อยนะถือว่าสภาพคันนี้ยังใหม่มากๆนะครับก็ไม่น้อยมากนะครับ นี่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปบอกกันด้านหน้า นะครับผมอ่ะไปเจอด้านหน้าเลยเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมพาไปดูรอบคันของเจ้า Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันสิบแปด Sedan นะครับ เพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อยากได้ข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าอยากได้รายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะผมจะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับ อยากจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ คันนี้ก็มีบริการให้ถึงบ้านเลยนะครับ ซื้อสดเสร็จจ่ายเงินชำระครบปุ๊บส่งรถถึงบ้านทันทีนะครับแต่ไฟแนนซ์ครับมัดจำจองเข้ามานะครับไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บเราส่งรถเพื่อถึงบ้านทันทีเหมือนกันนะครับมีเจ้าหน้าที่วิ่งเอกสารถึงบ้านเลยนะครับไม่ต้องมาที่ร้านนะครับซื้อรถออนไลน์นะครับดูรีวิวให้ครบนะครับอ่าให้มั่นใจนะครับว่าคันนี้คุณชอบแล้วคุณพร้อมที่จะซื้อนะครับผมมีบริการให้ถึงบ้านนะครับโดยที่พี่ไม่ต้องมาที่ร้านผมได้เลยนะครับหรือถ้าอยากมาที่ร้านนะครับ ผมก็จะมี location นะครับ ของที่ร้านนี้มาได้เลยนะครับ อยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพนี่เองนะครับผม นะครับ คันนี้ราคานะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทนิดๆนะครับผมได้รถไมล์น้อยไมล์แค่ ห้าหมื่น สภาพดีนะครับเป็นตัวท็อปด้วยนะ เป็นตัวสี่ประตูตัวท็อปเป็นสีขาวที่ หายากใครได้ไปก็ค่อนข้างคุ้มครับ ออกป้ายแดงมาจะมีแต่พวกสีแดงเนาะที่ขายดีนะครับ สีขาวตัวนี้เป็นออปชั่นพิเศษที่หาค่อนข้างยากเหมือนกัน นะครับผมอ่า หากสนใจนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้จะมีเบอร์โทรนะครับ จะมีไลน์ก็มีช่องทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องทางต่างๆให้ผมหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ หากมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับชมก่อนใครเพื่อนเลยนะครับผมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมแมกนัมและเจ้า Mazda สาม สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันสิบแปด Sedan คันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถคันใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ